เทรนนิ่งหนึ่งชั่วโมงทำอะไรบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ธนาโนนฟิตเนสนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม train กันนะครับผม เราก็จะมาทำแบบสอบถามนะครับ ประวัติทางด้านสุขภาพแล้วก็เป้าหมายในการออกกำลังกาย โดยเริ่มจากการวัดองค์ประกอบของร่างกายนะครับ ด้วยเครื่องทานิต้านะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ไขมันมวลกล้ามเนื้อของร่างกายนะครับ จากนั้นเราก็จะออกแบบโปรแกรมนะครับสำหรับบุคคลนะครับผม โดยการที่เราจะเซตท่านะครับจำนวนครั้งต่อเซตเซตละกี่ครั้งแล้วก็ลงบันทึกน้ำหนักกันไว้นะครับ สำหรับการทำ personal training นะครับผมก็จะมีเทรนเนอร์นะครับคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อให้ออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เทรนฟรีกับเทรนเนอร์สองครั้งนะครับผม